สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับบ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ มื้อนี้ ว่าสิเฮ็ดเมนูก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ไข่มดแดงมา ซื้อมาครับ เพิ่นไปแหย่มาขายให้ครับ อาหารชั้นสูงครับมื้อนี้ครับ เครื่องเราก็บ่มีหยังครับ มีแต่ผักหอม หอมรวมซอยครับผม กับไข่มดแดง เอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเลยครับ ไข่มดแดง แล้วก็ล้างให้สะอาดครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็ เอาบักพริกใส่เลยครับ พริกป่นครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อครับพี่น้อง ข้าวคั่วครับพี่น้อง จักช้อนหนึ่ง อันนี้ผงนัวครับพี่น้อง เครื่องช้อนครับ ปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดก ช้อนหนึ่งครับ น้ำปลานิดนึงครับ น้ำปลาเครื่องช้อนครับ แล้วก็ หอมรวมใส่ลงไปเลยครับ บ่ต้องบ่ต้องใส่บักนาวเด้อครับ พี่น้อง เพราะว่า ไข่มดแดงนี่มันมีรสชาติส้มอยู่แล้วครับ มันส้มของตัวมดแดงครับ เราบ่ต้องใส่บักนาวครับ คนให้เข้ากันครับ ชิมเบิ่งครับพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับ ก้อยไข่มดแดง สุดยอดเลยครับ อาหารชั้นสูงครับ ครับ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาหาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามบ่าวอีสานบ้านเลิงเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ